ตัวเธอชายเชือนใจชายเหลือที่ อยู่กันไม่ถึงหนึ่งปี วันดีก็คิดหักหลัง ต้องทำร่มแบบนี้นะไม่งั้นล่มอีกแน่นอนนะคะทุกคนเนาะบังบังแสงแดดเนาะบังไอแดดเนาะนะคะขอบคุณนะคะสามสิบดวงใจนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ต้องเข้าไปตั้งค่าในแป้นพิมพ์ใหม่ครับ ไปปิดป้อนอัตโนมัตินะคะคุณคุณมาเขียบบอกนะ คุณพัดบอก คนป้อนข้อมูลตกภาษานะคะคุณพัดบอก คุณอนงตกลงมันฉลาดหรือ <laughs> หัวเราะไม่รู้เหมือนกันครับคุณธนงครับผมก็บอกแล้วไงเขาป้อนอะไรไปเขาก็ให้มาแบบนั้นแหละคุณธนงนะครับผมอย่างที่ว่านั่นแหละ นะ แม้ว่าเป็นที่คนมากกว่ามั้งหรือเปล่าคุณธนงเหมือนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะหาสาเหตุไม่เจอนะครับคุณธนงครับผม นักพิจารณากันเองเด้อว่าฉลาดหรือเปล่า นะคะ เนาะ นะคะผม คุณผาเหรอคะคุณผาก็อ่าถามคุณมาเขียบนะคะ นะคุณพัดก็ เชิญตั้งไปเหอะ หลานค่อยมันปึกนะคะคุณพัดบอกนะ คุณบุภาก็ขอบคุณค่ะคุณพัดบอกย้อน ตั้งค่าละ เจ้าพิมพ์ผิดตลอด ย้อนตั้งค่าละ เจ้าพิมพ์เจ้าพิมพ์ผิดตลอด <laughs> นะเพราะแม่ยังไม่ค่อยเจออะไรนะตอนนี้นะ อ่ายังไม่ค่อยเจออะไรนะแล้วก็ตอนนี้มันก็ยังงงๆกับตัวเองอยู่เหมือนกันว่าอยู่ๆทำไมหลังคาบ้านแหม่มลดไปสามแผ่นสี่แผ่นนะยังงงเหมือนกันตอนนี้นะทุกคน ยังงงกับอ่าหลังคาบ้านแหม่มนะลดไปสามแผ่นนะยังงงเหมือนกันว่าเพราะอะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ ยังหาสาเหตุไม่เจอนะ เริ่มลดไปเรื่อยๆแล้วนะหลังคาบ้านแหม่มนะแหม่มงงมาก อ่าบ้าน บ้าน วี สอง ก็ลดนะหลังคาลดหรือเป็นเพราะว่าเราไม่ขึ้นไลฟ์หรือเปล่า หลังคาเลยลดอย่างนั้นหรือเปล่าแหม่มไม่แน่ใจเนาะ นะคะ คุณพัดบอก คนป้อนข้อมูลปึกนะคะคุณพัดบอก คุณมาเกียบบอกปึกยังไง คุยกับ เอ ไอ ได้แล้วครับทวดนะเออใช่ปึกยังไงคุยกับ เอ ไอ ได้ด้วยนะคะคุณพัดบอกอ่าคุณมาเกียบบอกคุณพัดนะจ๊ะคุณพัดให้หัวใจกัดกอดมานะคะ มาแล้วค่ะเสียง มาแล้วค่ะเสียง เสียงเธอมาแล้วนะคะ โอ้โหลมก็แรง แดดก็จ้าจักจั่นก็มานะ สนุกเพลิดเพลินเลยนะคะ เออทีนี้ก็แดดจ้าตลอดเลยแหละเพราะไม่มีเมฆเลยนะคะตอนนี้นะฟ้ากระจ่างมากเมฆก็ไม่ได้ เมฆก็คือไม่ได้อยู่ในระดับของเอ่อพระอาทิตย์เนาะอยู่ห่างๆนะจ๊ะก็เลยแดดจ้าซะขนาดนี้เลยนะคะ เนาะ แค่ให้กำลังใจไม่สามารถปรึกษาได้นะคะคุณพัฒน์บอกนะจ๊ะ นะคะคุณธนงดงมะกอกสวัสดีครับ คุณธนงดงแสมสวัสดีครับ คุณธนงดงโกงกลางสวัสดีครับขอบคุณที่มาทักทายนะครับ ขอบคุณหัวใจพลังบวกครับผม นะครับผม นะ ก็ไม่รู้ยังไงเนาะ นะ ยังไงก็เหมือนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทุกคนนะ ไม่เข้าใจนะ นะอธิบายไม่เป็นเหมือนกันนะคะ คุณพัฒน์บอกว่าสามารถ แต่ให้กำลังใจสามารถ ไม่สามารถปรึกษาได้นะคะคุณพัฒน์บอก นะคะถ้ามนุษย์ไม่ป้อนข้อมูลนะคะคุณพัฒน์บอกนะคะคุณธนงเลิกพูดถึง บักเถอะ <laughs> บักเอบักไอเถอะว่านะคุณธนงบอกว่าเลิกเลิกพูดถึงบักเอบักไอเถอะว่าเงี้ยนะ เคลียร์อดนะ คุณธนงบอกเดี๋ยวค่อยสิเคลียร์อดเด้อนะประมาณนั้นนะคุณธนงนะ นะ นะอ่าเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่จอดให้นะคะ นะคะหกท่านนะคะโอ้แปดท่านนะคะขอบคุณนะครับ นะคะแปดท่านที่จอดให้นะคะขอบคุณครับคุณพัดก็หัวเราะมานะคะให้อย่าไปอย่าไปลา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  ลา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 